สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและกะ FC ที่คิดฮอดคิดถึง พร้อมกับพี่น้องชาวบ้านทุกๆ คนนะครับ มื้อนี้ถือโอกาสมาเที่ยววัดสระกำแพงใหญ่นะครับ วัดสระกำแพงใหญ่นะครับท่านผู้ชม อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ คลิปนี้ผมสินำท่านผู้ชมมาเที่ยวปราสาทซะก่อนเนาะ มาเบิ่งปราสาทซะก่อน เดี๋ยวคลิปต่อไปท่านผู้ชมก็จั่งค่อยเบิ่งว่าสิมีหยังต่อไป สำหรับวันนี้นะครับ รอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับทีมงานหมอลำเทิงนะครับ มื้อนี้เพิ่นก็มีงานมีการอยู่ทางวัดเพิ่น ฟังเสียงครูบาอาจารย์เพิ่นก็มีสวดมีเทศน์กันแซวซ่าอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าพ่อใหญ่เสถียรก็เลยถือโอกาสนำพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูกำแพง มาดูวัตถุโบราณนะครับ วัตถุโบราณ เดี๋ยวก่อนอื่นก็ขออนุญาตบาดคำว่า มาเบิ่งระเบียบเพิ่นก่อนนะครับ ข้อที่ 1 ก็กรุณาแต่งกายให้สุภาพเนาะ เข้ามา ข้อที่ 2 ก็อย่าลืมนะครับ อย่าสูบบุหรี่ ห้ามปีนไปของโบราณจังซี้นะ ห้ามทิ้งขยะใน หรือสิ่งสกปรกอยู่ในบริเวณนี้ก็ห้ามขีดเขียน กรุณาอย่าส่งเสียงดัง ห้ามบินโดรนนะครับ คือยูทูบแต่ละช่องเข้ามาก็เพิ่นบ่ให้เอาโดรนเข้ามาแล่นมาวิ่งนะครับ อยู่ในบริเวณ เพิ่นก็ผู้เข้าผู้ออกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปดูข้างในเนาะ เข้าไปดูด้านในนะครับ ท่านผู้ชมก็เบิ่งคลิปมาหลายๆ คลิป หลายๆ คู่ หลายๆ คน หลายๆ ช่องเนาะ แต่ว่ามาเบิ่งช่องหมอลำเทิงนี่นะครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใด แต่ว่าตามจริงแล้วนะครับ ท่านผู้ชม ถ้าท่านมาด้วยตัวของท่านเองเนี่ย ท่านก็สิได้เบิ่งกันแบบสบายๆ นะครับ มาดูด้วยตาท่านเอง บ่ต้องให้ผู้นั้นว่า เออ หม่องนั้นงาม หม่องนี้งาม หม่องนั้นเป็นตาเบิ่ง หม่องนี้เป็นตาดูนะครับ ท่านมาดูด้วยตาของท่านเอง ท่านจะได้รู้ว่า ท่านจะได้เห็นว่าสิ่งที่ท่านเข้ามาดู มันจะสวยงามขนาดไหน มันสิเป็นตาเบิ่งส่ำใดเนาะ กะเว้ากันง่ายๆ ว่า ท่านเคยได้เบิ่งภาพยนตร์หรือเบิ่งหนังหลายๆ เรื่อง ลงได้บ่ทางนั้น บ่ ท่านเคยได้ชมหรือท่านเคยได้ดูภาพยนตร์หลายๆ เรื่อง เพิ่นก็มาถ่ายหนังอยู่นี่หลายต่อหลายเรื่องนะครับ แล้วก็มื้อนี้ผมก็เลยถือโอกาสได้มาถ่ายให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง อันนี้เป็น เอาง่ายๆ ว่าเป็นพื้นที่ท้องพระโรงเพิ่น บัดทีนี้ผมก็สิ จับกล้องหรือวาดกล้องให้ท่านผู้ชมได้ดูหลายๆ หลายๆ มุมเนาะ หลายๆ ทาง หลายๆ หม่อง หลายๆ บ่อน ก็มีนักท่องเที่ยวมันหลายนะครับ ที่เข้ามาถ่ายทำในบริเวณ มันก็สิเป็นจุดลักษณะนี้แหละ คือท่านเห็นว่าหลายๆ คลิปหลายๆ คนนะครับ เพราะว่ามันก็มีหลายๆ ช่องที่เข้ามาถ่ายนะครับ มีหลายๆ ช่องที่ท่านก็เคยเห็นหลายๆ ช่องนะ ผมขออนุญาตเปลี่ยนมือก่อน โอ้ย ปวดแขน เดี๋ยวสิพาท่านผู้ชมย่างไปเบิ่ง อันนี้มันสิเป็นบันไดลง เดี๋ยวผมลงแล้ว ผมจั่งสิถ่ายกลับมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับ มันเป็นพักเป็นขั้นเป็นตอนมา นี่คือสถานที่หม่องเฮาลงเนาะ หม่องเฮาลงมาก็สิเป็นบันได ก็เป็นบันไดตั้งแต่สมัยโบร่ำโบราณพุ้นล่ะท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดไว้ตั้งแต่จักเท่าใดล่ะ ตั้งแต่ พ.ศ. ใดล่ะนะครับ ต้องไปอ่านประวัติเอา ไปเปิดตำราเบิ่งประวัติเอานะครับ เพราะว่าพ่อใหญ่เสถียรก็สิให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งไปพอคร่าวๆ ส่ำนี้ล่ะนะครับ มาดูพอคร่าวๆ ย่างเข้ามาทางนี้ก่อน มาเบิ่งข้างนี้ซะก่อนนะครับ จั่งค่อย ทางพี้คือสิเป็นทางหลังนะครับ ที่เพิ่นมาสร้างไอ้วัดที่ไว้ แต่ว่าข้างทางนั้นเพิ่นก็สิมีพวกบาตร 108 นะครับ สิมีบาตร 108 บาตร โอ้ย หลายๆ อย่างเลยล่ะนะ ก็บางครั้งก็ไม่สามารถที่จะอธิบายได้จังซี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเฮาก็มาให้เบิ่งไปตามภาพเลยเนาะนะครับ อันนี้มันสิเป็นชุด เป็นชุด หรือคันมันเป็นอาคารบ้านช่อง เป็นบ้านเฮานี่เพิ่นสิเอิ้นว่าเป็นหลังไผหลังมันจังซี้นะท่านผู้ชม มันสิเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ว่านี่ก็เคยผ่านการบูรณะมาแล้วนะครับ เคยผ่านการบูรณะมา เคยผ่านการทำ เพิ่นซ่อมแซมมาหลายหลายเทื่อละนะครับ มันก็บ่แม่นว่าเป็นฝีมือของโบราณ 100% นะครับ ก็เป็นฝีมือคนสมัยใหม่นำ ที่มาติดขึ้นมาใหม่นี่คือเพิ่นซ่อมแซมมาแล้ว ตัวนี้เป็นอิฐสมัยใหม่นะครับ แต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้มันอยู่ในรูปทรงเดิมจังซี้นะ บ่ให้หนีจากรูปทรงเก่านะครับ เป็นการบูรณะให้ท่านได้ดูกันแบบบ่ให้มันทรุดโทรมแฮงนั่นนะนะครับ บัดทีนี้ อันนี้ก็คือตัวที่บ่ทันได้บูรณะจักเทื่อนี่ก็คือสิเป็นก้อนหิน เอิ้นว่าเป็นหิน เป็นศิลานะครับ เป็นศิลา หรือคันแม่นเป็นบ้านเฮานี่เขาสิเอิ้นว่าเป็นหินก้อนเนาะ เป็นแม่ลังนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นมาสกัดเฮ็ดเป็นอันนั้น เฮ็ดเป็น เอิ้นว่าเป็นก้อนอิฐใหญ่ เป็นก้อนหินใหญ่นะครับ นี่ ให้ท่านได้ดูกันแบบ คือหลังอยู่กลางนี่นะครับ คือหลังอยู่กลางนี่มันก็สิเป็นคล้ายๆ กับว่ามีประตู แต่มันไม่สามารถที่จะเปิดได้จั่งซี้นะ บ่ฮู้ว่าทางในเพิ่นสิมีอิหยังอีกนะครับ มันก็พวกปราสาทลักษณะนี้มันก็คล้ายๆ คลึงกับอยู่เขาพระวิหาร มันก็คล้ายๆ คลึงกับพวกอยู่แถวจังหวัดบุรีรัมย์เนาะ มันก็คล้ายๆ คลึงกัน แต่ว่ารูปทรงมันก็มาคล้ายๆ กัน แบบเดียวกัน ทรงคล้ายกัน คลึงแบบเป็นพวกวางหิน พวกวางก้อนหิน พวกวางสิ่งวางของขึ้นไปนี่มันคล้ายคลึงนะครับ แต่มันจะไม่เหมือนกันทั้งหมดนะครับ แต่มันก็คล้ายๆ กัน แต่ว่าถ้าเป็นคนบ้านเฮาเฮ็ดนี่บ่สามารถสิเฮ็ดได้ดอก วาง 10 คนนี่ยังเฮ็ดบ่ได้ท่านผู้ชม แล้วก็ต้องได้ใช้เครื่องมือแบบทันสมัย แต่สมัยแต่ก่อนนี่ผมบ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้เครื่องมือแบบใด เพิ่นคือยกก้อนหินม้วนนี้ได้นั่นนะ เนาะ แต่ว่าสมัยนี้มันจำเป็นต้องได้ใช้เครื่อง ไอ้พวกเครนพวกหยังเพิ่นได้ยกขึ้น มันบ่แม่นหินก้อนน้อยๆ ท่านผู้ชม ที่เพิ่นนำมาเรียงมารายนี่ ข้างละสี่ละห้าคนนี่ยกบ่ขึ้นเด้ เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งตัวอย่างใกล้ๆ เนาะ นี่คือหินก้อนนี้ หินก้อนนี้ก็อย่างขี้ร้ายก็สี่ห้าคนหกคนเพิ่นจึงยกขึ้น บัดทีนี้เขาเจ้าสิยกขึ้นไปสูงๆ แบบเพิ่นสลักลายแล้วจั่งซี้ นั่นๆ เห็นบ่ อยู่ข้างบนนั่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นใช้เครื่องจักรเครื่องยนต์อิหยังแบบใดสมัยแต่ก่อน เพิ่นคือยกขึ้นได้เนาะ ก็ถือว่าคนโบราณนี่เพิ่นก็เก่งอยู่เด้ ผมสิพาท่านผู้ชมเลาะเบิ่ง เดี๋ยวบัดทีนี้ขึ้นไปเลาะลงรอบข้างเนาะ ขึ้นทางนี้บัดนี้บ่ไปขึ้นทางพุ้นนะครับ ผมมาจากทางนั้น บัดทีนี้สิพาย่างไปทางนี้ นี่มันก็สิเป็นทางย่างสอดกัน อ้อมได้เลยเด้อท่านผู้ชม นี่ มาทางนี้ ทางนี้ก็สิไปลักษณะนั้น แต่ว่าเพิ่นปิดทางบ่ให้ไป ปิดแล้ว ทางนี้คือกันบัดทีนี้ ธรรมดาแล้วนะครับ นี่ ธรรมดาแล้วนี่ จุดแนวนี้เพิ่นสิให้ย่างทะลุกัน สมัยแต่ก่อน แต่ว่ามาตอนนี้เพิ่นมาปิดทาง เพิ่นมาปิด เพิ่นบ่ให้ย่างล้อม บ่น่าสิไปปิดเนาะ น่าสิให้คนย่างอ้อมไปได้เบิดซุทาง อันนี้ก็เอิ้นว่าปราสาท โอ้ย ปราสาทเก่า ปราสาทโบราณ วัดสระกำแพงใหญ่ ผมเชื่อว่าท่านผู้ชมหลายๆ คนก็เคยได้เบิ่งคลิปนะครับ เคยได้เบิ่งคลิปหลายๆ คลิป เคยได้เบิ่งยูทูบ เคยได้เบิ่งหลายๆ ช่องนะครับ ที่เพิ่นมานำเสนอ เพิ่นถ่ายออกมาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกัน แต่ว่าเว้าง่ายๆ ว่าคือช่องหมอลำเทิงมาถ่ายทำวันนี้ก็รายละเอียดก็ไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ให้ไปเบิ่งเป็นพอเป็นสังเขป ให้เบิ่งความสวยความงามของฝีมือคนโบราณเนาะ เป็นฝีมือคนโบราณ คนรุ่นสมัยปู่ย่าตายายเพิ่นเฮ็ดมาได้นะครับ ตั้งแต่สมัยใดแล้ว ตั้งแต่สมัยจักเท่าใดสิว่าจักเท่าใดพันปีแล้วเนาะ อันนี้ก็เลยนำมาเสนอให้ท่านได้ผู้ชมได้ดูกัน บอกง่ายๆ ว่า วัดสระใหญ่สันกำแพง วัดสระใหญ่ วัด โอ้ บ่แม่น <laughs> วัดสระกำแพงใหญ่ ชื่อวัด วัดสระกำแพงใหญ่นะครับ ผมก็เว้าผิดเว้าถูกเด้ เพราะว่าผมก็กำลังสิเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งเป็นคลิปแรกเนาะ เป็นคลิปที่แรก ผมก็ว่าสิมาถ่ายทำหลายๆ เทื่อแล้วล่ะ แต่ปีกาย ปีกายนี่มาก็บ่ได้ถ่ายทำ เพราะว่ามาฮอดแล้วก็ฝนตก ฝนตกแล้วก็พากันเมือซื่อ มันจื้น เข้ามาในบริเวณนี้ท่านผู้ชม บริเวณนี้ยามฝนใหญ่ฝนตกมาน้ำก็หงเลยนี่ น้ำหงเต็มมาเทื่อ กะว่ามันพู้น มันฝนแห้งไปดนๆ มันก็จั่งค่อยสิ น้ำมันก็บก น้ำมันก็แห้งเป็นธรรมดา อันนี้ก็มื้อวานก่อนนี่ฝนตกมันก็หงอยู่ มื้อนี้มันบกแล้ว ในบริเวณนี้เพิ่นก็สิตัดหญ้าให้เตียนตลอดนะครับ ตัดหญ้าให้เตียนตลอด เพราะว่านักท่องเที่ยวมาก็จะได้เดินดูกันแบบสบายๆ ธรรมดาแล้วคันเฮาบ่มีผู้รักษา บ่มีผู้เบิ่ง บ่มีผู้แยง มันก็อาจสิรกร้าง มันก็อาจสิบ่เป็นตาเบิ่ง ไปมาลำบากเนาะ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ หญ้าก็ตัดแล้วใหม่ๆ ย่างสบายๆ นะครับ พาท่านผู้ชมมาย่างเลาะเบิ่งพอเป็นสังเขปซื่อๆ ดอก พอให้ได้ฮู้ว่า นี่คือวัดสระใหญ่กำแพงเนาะ วัด อันนี้เป็นทางขึ้น เดี๋ยวขึ้นอีกก่อนท่านผู้ชม โอ้ย ไคแต่มันเป็นหินแนวนี้ มันบ่มื่น ถ้าเป็นหินอย่างอื่นน่ะ โอ้ย อันตรายเด้ อันนี้หินแนวนี้บ่มื่น บ่มื่น นี่ดูท่านผู้ชม เบิ่งวิวทิวทัศน์ เบิ่งความงามของ ผมก็สิบ่ได้ย่างฮอบดอกเนาะ มันแดดนะ มันแดดย่างฮ้อนอยู่นะท่านผู้ชม ฮ้อนอยู่เด้ ข้างๆ มัน รอบทางหน้าก็สิเป็นลักษณะนี้ เอ้า สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เอาไว้คลิปหน้าจั่งค่อยพ้อกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้กับช่องหมอลำเทิง อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ผู้ใดได้เข้ามาแล้วก็กดติดตามให้กับช่องหมอลำเทิงนำนะครับ เอาสำหรับมื้อนี้ โชคดีทุกๆ ท่าน สุขกายสบายใจ สวัสดีครับ